สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอ่ะสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะพาคุณผู้ชมเนาะมา ชมรถนะคะเอ่อรถเพิ่งเข้ามาใหม่ของที่ร้านเราเป็น Nissan Almera นะคะคุณผู้ชม Nissan Almera ตัวนี้เป็นตัว วี แอล นะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะตัว วี แอล อ่ะรถสวยสภาพดีแน่นอนนะคะคุณผู้ชม อ่าตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เนาะ Nissan Almera SPORTECH นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะคุณผู้ชม อ่ารถปีใหม่ไม่น้อยนะคันนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนาะมาชมนะคะข้างในตัวนี้นะคะเป็นปุ่ม push start เนาะ อ่าเป็น push start นะคะ เลย ไม่ช้ำนะคะคุณผู้ชม central lock เนาะ อ่านี่ ตัวนี้นะคะไมล์วิ่งมาแค่ หมื่นสามเองนะตัวนี้ไมล์วิ่งมาหมื่นสาม เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์ออโต้ มีหน้าจอ ดี วี ดี ตัวนี้นะคะมีกล้องมองหลังด้วย กล้องมองหลัง เลยรถสวยสภาพดีนะคะคุณผู้ชมเป็นเบาะผ้านะคะคันนี้นะ คันนี้เป็นเบาะผ้านะ รุ่น วี แอล เนาะตัวนี้ปุ่ม push start นะคะคุณผู้ชม ราคาไม่แพงนะสำหรับคันนี้ ราคาไม่แพงนะคะสีดำคันนี้นะอเมร่าราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณผู้ชมราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ภายในไม่ช้ำนะคะใครที่สนใจ inbox ทัก inbox เข้ามาสอบถามเราได้นะคะที่เพจเนาะรถบ้านสหยานยนต์ได้เลยหรือว่าคุณผู้ชมจะ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ เนาะคุณเมธีนะคะ ภายในไม่ช้ำนะคะคุณผู้ชมเป็น Nissan Almera SPORTECH เนาะปี สองพันสิบเก้า นะคะตัวนี้นะ นี่เลย ไมล์วิ่งมาน้อยนะคะวิ่งมาแค่หมื่นนิดๆเองสำหรับคันนี้วิ่งมาแค่หมื่นนิดๆเองนะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เนาะ หนึ่งจุดสอง วี แอล นะคะตัวนี้นะ หนึ่งจุดสอง วี แอล นี่เลย รถร้านเรานะคะหายห่วงแน่นอนรถนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่แท้นะคะระบุในสัญญาชัดเจน ใครที่ สนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้โทรมาได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หน แปด สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะ คุณเมธีนะ หรือว่า inbox เข้าไปสอบถามนะคะที่เพจเนาะรถบ้านสหยานยนต์ได้เลย ใครจะสอบถามนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลรถคันนี้ หรือว่าจะปรึกษาในเรื่องไฟแนนซ์เนาะว่าจะต้องใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะ inbox เข้าไปสอบถามกันได้นะคะคุณผู้ชม ร้านของเรานะคะอยู่ตรง ถนนรัตนาธิเบศร์ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงแรมริชมอนด์เนาะมาจากทางแครายนะคะ อยู่ก่อนถึง บิ๊กซีรัตนาธิเบศร์เนาะ นี่เลยสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า เป็น Nissan Almera SPORTECH ตัว วี แอล เนาะ สีดำคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณผู้ชม ไมล์วิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเอง อ่าหมื่นนิดๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ใครที่สนใจนะคะ แวะเข้ามาชมมาดูรถกันก่อนได้นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบการรีวิวอ่า Almera SportTech เนาะ คันนี้ไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ